สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับทัพม้ายูนิคอร์นนะครับกับคุณจีจี้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะ เล่นแผนม้าบีบคอนะครับม้าบีบคอไปละเป็นตัวบีบคอเขา กินไปเลย กันแน่เขารู้ทัน ทีมไปสกัดครับกินครับ อืมถอยครับ ไปครับไม่ให้เม็ดเขาลงมา เราจะไปตรงๆครับ ไปครับจ่อๆไว้ก่อน ไปมาเร็วเราจะต้องรีบมาต้องรีบไวนะครับ เอ่อไงดี นี่ก่อนแล้วกันอืม การก่อกวนเขานะครับ โอเค เอ่อถอยมาครับถอยมา ขึ้นไปก่อนนะครับ ไม่ให้โคนเขาลงมา แล้วเราเอามาขึ้นไปปิดนะครับ ขึ้นครับ เอาสิเอาสิ อ่าเขาเอาเม็ดมาต่อนะครับเรากินเลย โอเค เอ่อสลายโตดีไหม อืมโคนเขาน่ากินมากเลย ไปก่อนครับ ขึ้นไป คิดว่าเขาน่าจะเอาโคนมานะนะเอาโคนมาจริงด้วย ถ้าเอาเขาเอาโคนมา แล้วเราก็ถอยสิครับอยู่ทำไม นะครับถอย ไปครับ ต้องมันไว้ก่อน เราจะต้องแบบว่าคอย ขัดแข้งขัดขาสักนิดนึงนะครับ ไปละมาตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทิมเบียร์นะครับ มาอีกตัวครับ เขาถอนมาซะแล้วนะครับ เขาถอนมาอย่างนี้เราก็ ทิมไปตรงๆเลยดีไหม ถ้าเราทิมเบี้ยไปตรงๆปุ๊บเขากินเรากิน ป่ะทิมไปตรงๆเลยครับ เราอาจจะเสียเบี้ยที่มาเขากินได้ไม่เป็นไรนะครับเรา เน้นทิมไปตรงๆ เราจะได้เอาโคนขึ้นได้ กิน ซึ่งเอ่อ เรา เราก็กินครับ โอเคเราเอ่อเรา เอามาครับ แต่เราต้องรีบกินเบี้ยเขานะครับไม่ให้เขา แน่นมาเสร็จเขาก็โดดตานี้ก็คือเขาบอกจะกินตัวเรานะฮะแต่ว่าเรากินก่อน อ่า โอเคถ้าเรา เรามีม้าสองตัวไงโอเค แต่ว่าก็เท่านั้นครับเรา ทิมกันไปต่อโคนเลย อืมเขาไม่ต่อซะด้วย โอเคเดี๋ยวดูครับว่าม้าเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อืม ไปครับ ยังไม่ลุกถึงเขาละ ต้องรีบก่อนที่โคนเขาจะรีบบู๊แหลกก่อนนะครับ น่ะโคนเขาบุกมาแล้วอ่า เราลุกไปก่อนหนึ่งทีครับ เรากินไปเลยครับ ท่านผู้ชมเป็นแผนอะไรนะครับเรากินเขา อืม ลุกรัวๆนะครับลุกรัวๆอ่าเขาหนีไป ไกลเลยเว้ยโอเค เราเขามีเรือสองลำนะครับ โอเคเพราะนั้นเรา save save โคนเราไว้ก่อน เนี่ยเขาต้องพยายามเดินตัวนี้หนีนะม้าหนุ่มม้าหนีอะไรอย่างนี้ เรามากดมาเอาไว้ก่อนดีกว่า คิดว่าเขากินโคนเราโอเค เราก็กินโคนเขาเหมือนกันครับ เรามีม้าสองตัวนะ อ่า เขาจะกินม้าตัวหนึ่งเราเราก็จะเปิดลูกเราครับแต่ว่าเรารู้นะใช่เรามากดม้าเขาก่อน ใช่เขาต้องดูดีๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูกินม้าเขา เดี๋ยวขอหมุนโคนนิดนึงก่อนครับ ดูไปก่อนหนึ่งที เดินไม่ดีเนี่ยเขาแพ้ได้เลยนะครับ ม้ามันแรงมาก อ่า เขาเดินตัวนั้นนะครับ อืม ไงดีนะ เอ่อ อ่ะม้วนโคนก่อนม้วนโคน เขาพยายามจะต่อจะต่อมาเรานะครับ จะกินแต่จะต่อมาเรา อ่า ไงดี ไม่ทันว่ะ คือถ้าเราเปิดมาตัวนี้เขาลุกเราทันเลย ใช่เขาลุกเราทันนะฮะ เราคุมไว้ก่อน คุมมาตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ดูสิเขาจะทำอะไร เขาจะซ้อนเรือไป แต่เราจะรีบทิ่มโคนขึ้นไปกินมาเขานะครับ เขามาต่อเรือเรานะครับ ซึ่ง เราไม่ต่อนะครับ เอานี่ขึ้นไปปิดนะครับ เขาอาจจะลุกเราได้ทีหนึ่งไง เดี๋ยวเราเอาโคนปิด อืม เขาต้องคิดแล้วเขาว่าเขาจะถอยมาไปต้าไหน อืม เอาสองไปตานนั้นนะครับ เราต่อมาเลยดีกว่า อุ้ย เสร็จฉิวต้องเอาให้จนครับต้องเอาให้จน ต้องเอาให้จน เรามีม้าสองตัว เราต้องเล่นดีๆเลยเนี่ย เขาน่าจะจนก่อนนะครับ เป็นเกมที่ดีมากเกมนี้ ตายเรียบร้อย เขาแพ้เราแหละ เราลุกเขาก่อน แง่คุณจีจี้ไม่น่ารอดนะครับอย่างนี้ เราลุกตามนี้ครับ เรียบร้อย โอ้ฉิวเฉียดมาก